ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการนินทาหลังดูอีกครั้งหนึ่งครับก่อนอื่นก็เช่นเคยครับใครที่ยังไม่ได้ดู Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธตอนที่ ยี่สิบเอ็ด รบกวนให้กลับไปดูก่อนแล้วค่อยดูคลิปนี้นะครับหลังจากที่ทำให้คนดูเคว้งมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับตอนนี้ก็ได้เฉลยแล้วครับว่าเพตานั้นยังไม่ตายแต่อาการของเธอก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับเพราะฉะนั้นคงต้องรอดูต่อไปครับว่าเพตาจะรอดไหมส่วนตัวยังอยากให้เพตารอดชีวิตอยู่ครับตัดกลับมาที่ตัวละครนิกะนะครับซึ่งเธอเองก็ได้บอกว่าหลังจากจบเรื่องนี้แล้วเธอก็จะลาออกและไปรับโทษแล้วถึงจะกลับมาเริ่มเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าต่อให้ใครจะยื่นมือเข้ามาช่วยไม่ให้นิกะได้รับโทษสุดท้ายตัวเธอเองก็อยากจะยอมรับผลที่ก่อไว้อยู่ดีครับตัดภาพกลับมาทางป้าๆของเพลนะครับตอนนี้พวกป้าๆนั้นได้โดดร่มออกจากกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็ไม่เกินความคาดหมายของแต่ละคนครับเพราะป้าๆพวกนี้พร้อมจะเปลี่ยนจุดยืนของตัวเองได้ทุกเมื่อในซีนนี้ผมคงไม่ต้องพูดมากนะครับเพราะแค่ในชีวิตประจำวันเราก็เห็นเรื่องแบบนี้กันได้แทบจะทุกวันอยู่แล้วครับส่วนประธานเซเรอุสนั้นตลอดเรื่องที่ผ่านมาเราแทบจะเห็นเขาเป็นคนแก่ขี้ระแวงที่มักจะตัดปัญหาทิ้งออกไปเสมอแต่ในฉากนี้เขาขอให้โยนปัญหาทุกอย่างมาที่แกสเลย์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องตลกร้ายนะครับเพราะชาดิกเองก็พูดใกล้ๆแบบนี้แบบขอรับผิดไว้คนเดียวนางสนมทั้งห้านั้นไม่เกี่ยวตัดภาพกลับมาที่น้องซูนะครับในฉากที่น้องซูนั้นเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟังในซีนนี้มันแอบจะเศร้านิดๆนะครับที่น้องซูนั้นเข้าใจทุกอย่างแล้วว่าตัวเธอเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่ผมเชื่อว่าในฉากนี้ทุกคนคงโฟกัสไปที่จุดเดียวกันนั่นก็คือกันดั้มอีกเครื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าคาริบานและมันก็แน่นอนแล้วว่ากันดั้มเครื่องนี้จะเป็นกันดั้มเครื่องใหม่ของซูเลต้าเมอร์คิวรีเพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นซูเลต้าเมอร์คิวรีขับชวาเซเต้มันคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับตัดภาพมาที่พี่เบอร์ห้าสุดหล่อของเรานะครับในตอนนี้เขาก็ยอมขอโทษน้องซูเลต้าแล้วแถมเสนอตัวอยากจะช่วยในภารกิจครั้งนี้ด้วยแต่ก็แลกกับการที่ปล่อยให้เขานั้นหนีไปเพราะเขานั้นมีสถานที่ที่อยากไปอยู่ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นโลกครับและในที่สุดนะครับเราก็ได้เห็นพลังที่แท้จริงของควายเอซีโร่สักทีแล้วก็ต้องยอมรับเลยครับว่าพลังของควายเอซีโร่นั้นมันน่ากลัวจริงๆเพราะมันสามารถทำลายกองยานรบและหน่วยโมบิสูทได้อย่างง่ายดายแถมตัวกันโหนดที่เป็นกันบิดในรูปแบบของโมบิสูทก็มีประสิทธิภาพและสมรรถนะที่เหนือกว่าโมบิสูททั่วไปอีกด้วยบอกได้เลยว่าตอนนี้พอสเพล่าเมอร์คิวรีสามารถต่อกรกับกองทัพทั้งอวกาศได้อย่างง่ายดายและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในกำมือของเธอหมดแล้วส่วนมิโอริเน่ที่ดูจะไม่โอเคที่สุดในตอนนี้ผมกลับไม่ได้เป็นห่วงเธอมากครับเพราะผมเชื่อว่าหลังจากที่เธอนั้นได้คุยกับซูเลต้าแล้วเธอก็คงจะกลับมาเป็นคนเดิมได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับตัดฉากมาที่เลาด้าครับในตอนที่แล้วผมได้วิเคราะห์ไว้ว่าเลาด้านั้นอาจจะเลือกเดินในเส้นทางที่ดีหรือแย่ก็ได้และมันก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมไม่คิดว่ามันจะเลือกก็คือเลือกโทษใครสักคนหนึ่งในตอนแรกผมคิดว่าเลาด้านั้นคงจะเลือกโทษน้องซูเป็นแน่แท้แต่ไงมันกลายเป็นมิโอริเน่ไปซะอย่างนั้นสงสัยในตอนหน้าเราคงจะได้เห็นพี่น้องตีกันแน่นอนครับหลังจากที่รอมาหลายตอนนะครับตอนนี้มันก็แทบจะการันตีแล้วครับว่านักบินของกันดั้มชวาเซเต้นั้นจะเป็นเลาด้านิวครับ ซึ่งผมเองก็แอบเสียดายนะครับที่จะไม่ได้เห็นกูเอลนั้นขับกันดั้มแต่มันก็ดีแล้วครับที่กูเอลจะได้ขับเดริลบาเดต่อไปเพื่อที่ตัวเขาเองนั้นจะได้ไม่ต้องโดนคำสาปของกันดั้มครับหลังจากที่ได้ดูความเห็นของแฟนกันดั้มหลายๆคนนะครับก็มีการคาดเดาว่าเนื้อเรื่องนั้นมันอาจจะไม่ได้จบที่ซีซั่นสองแต่พอดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วจำนวนตอนอีกสามตอนที่เหลือนั้นอาจจะรวบรัดให้จบก็เป็นไปได้ครับโดยส่วนตัวผมมีลางสังหรณ์ครับว่าในตอนสุดท้ายนั้นอาจจะเกิดการสูญเสียจำนวนมากและตัวละครหลักที่เราเห็นหน้ากันอาจจะมีใครต้องจากไปและผมก็มีลางสังหรณ์นะครับว่าในตอนท้ายๆเนี่ยอาจจะเกิดการดราม่าระหว่างแม่ลูกครับซึ่งผลมันจะออกมาเป็นยังไงคนดูอย่างเราก็ทำได้แค่รอดูครับแล้วสำหรับใครนะครับที่ยังรู้สึกค้างอยากจะพูดคุยกันต่อก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ในไลฟ์ตอนสองทุ่มนะครับแล้วเจอกันในนินทาหลังดูตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ